จักระทั้ง 7 กันนะครับ
ค่ะ เป็นแนวคิดที่มาจากปรัชญาอินเดียโบราณเลยนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันดูว่า เอ๊ะ แนวคิดนี้มันคืออะไร แล้วมันอาจจะโยงกับชีวิตเรายังไงได้บ้าง จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนิดนึงนะครับว่าเรื่องจักระนี่มัน แบบเป็นแนวคิดเชิงพลังงาน คืออาจจะจับต้องยากสักหน่อย
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันมาหลาย ๆ ที่ก็พูดคล้าย ๆ กันว่า เรื่องแบบนี้ความเชื่อก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ
ครับผม เราเลยจะมาคุยกันเพื่อทำความเข้าใจตัวกรอบความคิดนี้มากกว่า ว่ามันมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มจากคำว่าจักระเลยนะคะ คือภาษาสันสกฤตเนี่ยแปลว่าวงล้อ
วงล้อ
ค่ะ ในแนวคิดนี้เขาเชื่อว่าเป็นเหมือนศูนย์กลางพลังงานในร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ แต่มองไม่เห็นนะคะ มันเชื่อมระหว่างร่างกายที่เราจับต้องได้ กับส่วนที่เป็นพลังงานหรือจิตวิญญาณประมาณนั้นค่ะ
เหมือนเป็นจุดเชื่อมมิติต่างๆ ของคนเราว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
น่าสนใจครับ แทนที่เราจะไล่ชื่อทั้ง 7 จุดไปเลย เรามาดูที่แนวคิดหลักๆ ก่อนดีกว่าครับ ข้อมูลบอกว่าแต่ละคนนี่พลังงานเด่นในแต่ละจักระอาจจะไม่เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างบางคนอาจจะให้ความสำคัญกับความมั่นคงมากๆ ต้องการชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมีแบบแผนชัดเจนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็อาจจะสะท้อนว่ามีพลังงานเข้มข้นที่จักระส่วนฐาน หรือมูลธาระที่เขาเรียกกันรูทชักรานะคะ
อ๋อ ที่เกี่ยวกับเรื่องความอยู่รอด ความมั่นคง
ใช่ค่ะ แต่ในขณะที่บางคนอาจจะแบบไม่ค่อยยึดติดกับเรื่องวัตถุเท่าไหร่ แต่สนใจการเข้าใจตัวเอง หรือการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณมากกว่า
ครับ
อันนี้ก็อาจจะไปเกี่ยวกับจักระที่อยู่สูงขึ้นไป เช่น จักระที่ 7 สหัสราระ หรือคราวชักราตรงกลางกระหม่อมเรานี่แหละค่ะ
แต่สิ่งที่ข้อมูลหลาย ๆ ที่เขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือเรื่องความสมดุลครับ
ความสมดุลหมายถึงยังไงคะ ส่วนมันทำงานไปด้วยกัน ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง อันนี้สำคัญมากค่ะ บางข้อมูลถึงกับแบ่งระดับคุณภาพพลังงานของจักระไว้ 4 ขั้นเลยนะคะ ตั้งแต่แบบไม่สมดุลเลย ไปจนถึงขั้นสมดุลดี หรือตื่นรู้มีพลังงานสูงเป็นพิเศษอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ เหมือนบริหารชีวิตให้มันรอบด้านจริง ๆ งั้นลองดูตัวอย่างที่มันต่างกันชัดๆหน่อยได้ไหมครับ อย่างจักระรากมูลธาระที่ว่าเกี่ยวกับความมั่นคง
ค่ะจักระรากมูลทระตำแหน่งก็อยู่แถวๆฐานร่างกายเลยธาตุที่เชื่อมโยงก็คือธาตุดิน สีแดง
ครับ
คนที่เด่นด้านนี้มากๆ ข้อมูลบางแหล่งก็บอกว่าอาจจะมีลักษณะคล้ายๆ ผู้สร้างหรือ builder คือชอบความแน่นอน ชอบกิจวัตรประจำวัน ไม่ค่อยชอบความเสี่ยงเท่าไหร่
อ๋อ เน้นความมั่นคงจริง
ใช่ค่ะ ทีนี้ลองเทียบกับจักระที่ 2 ที่อยู่ถัดขึ้นมาหน่อย คือสวาธิสถานหรือ sacral chakra
ๆ ครับ อันนี้อยู่ตรงไหนนะครับ
เผาเถ่าทองน้อยใต้สะดือลงไปค่ะ อันนี้จะเชื่อมกับธาตุน้ำ สีส้มจะเกี่ยวกับเรื่องความสุข ความสนุก ความคิดสร้างสรรค์ การปล่อยไหลไปตามอารมณ์ค่ะ
ต่างจากจักรารากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คนที่เด่นด้านนี้มาก ๆ บางทีก็มีลักษณะคล้าย ๆ ศิลปิน คือมีชีวิตชีวาชอบแสวงหาสิ่งใหม่ ๆ การผจญภัย แต่ก็ต้องการสมดุลกับจักรารากเหมือนกัน ไม่งั้นอาจจะดูเคว้งคว้างไร้ทิศทางไปได้ค่ะ
อืม จริงด้วยครับ และถ้าขยับขึ้นมาอีกอย่างตรงคอล่ะครับ เห็นมีพูดถึงเหมือนกัน
อ๋อ จักระที่ 5 วิสุทธิ หรือ Throat Chakra ค่ะ อันนี้ตรงลำคอเลยชัดเจน
ครับ
เกี่ยวกับการสื่อสาร การแสดงออกความเป็นตัวเอง สีฟ้า ธาตุอากาศ หรือบางทีก็ว่าเป็นช่องว่างอีเทอร์
งั้นคนที่จักระนี้สมดุลก็จะสื่อสารเก่ง พูดจาดีอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นค่ะ อาจจะเป็นเหมือนนักสื่อสารที่พูดได้ชัดเจน มีพลังน่าฟัง แต่ถ้ามันไม่สมดุลก็อาจจะกลายเป็นคนพูดไม่ออก ไม่กล้าแสดงออก หรือตรงข้ามคือพูดไปเรื่อย แต่ไม่จริงใจขาดความหมายอะไรทำนองนั้นค่ะ
โห มีหลายแง่มุมเลยแล้วถ้ากระโดดไปที่จักระบนสุดเลยล่ะครับ สหัสราระ
ค่ะ จักระที่ 7 สหัสราระหรือ Crown Chakra อันนี้จะเกี่ยวกับปัญญาญาณ การเชื่อมต่อกับ สิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง จิตวิญญาณ การหลุดพ้นอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ครับ
สีก็จะเป็นสีม่วงหรือสีขาว ธาตุก็อาจจะเป็นแบบแสงสว่างหรือจักรวาลไปเลย คนที่เด่นด้านนี้มากๆ ก็อาจจะมีลักษณะเป็นโยคี คือไม่ค่อยยึดติด เข้าใจสัจธรรม
ฟังดูดีจังเลยครับ
แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ คือข้อมูลก็ย้ำว่าถ้าจักระนี้เด่นมาก แต่จักระล่างๆ ที่เชื่อมกับชีวิตจริง การอยู่รอด ความสัมพันธ์มันอ่อนแอไปหมดเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นคน หลุดโลกไปเลย ใช้ชีวิตในสังคมปกติลำบากได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันไม่มีจักระไหนดีที่สุดจริง ๆ สำคัญคือต้องสมดุลกันทั้งหมด
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญอยู่ตรงนั้น
ซึ่งที่น่าสนใจคือเหมือนจะมีข้อมูลที่เสนอไอเดียเรื่องการสร้างสมดุลในชีวิตประจำวันด้วยใช่ไหมครับ แบบง่าย
มีค่ะ มีแนวคิดที่น่าสนใจจากข้อมูลบางส่วนนะคะ เขาลองเชื่อมโยงชาครากับวันในสัปดาห์ดู
โยงกับวันในสัปดาห์ยังไงครับ
ก็เหมือนเป็น เทคนิคช่วยเตือนใจ ให้เราหันมาใส่ใจมิติต่างๆ ของชีวิตให้ครบอะนะคะ เช่น วันจันทร์อาจจะเชื่อมกับจักราราก ก็ลองโฟกัสเรื่องการสร้างระเบียบความมั่นคง จัดตารางงานอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับครับ
วันอังคารอาจจะเชื่อมกับจักราสวาธิสถาน ก็ลองหาอะไรใหม่ๆทำสนุกสนุกสร้างสรรค์ดูบ้าง
ครับ
ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงวันอาทิตย์ ก็อาจจะเชื่อมกับจักระสหัสราระ ก็เน้นการพักผ่อนทำสมาธิอยู่กับตัวเองเงียบๆอะไรแบบนั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะคะ ไม่ใช่กฎตายตัว แต่เป็นไอเดียในการฝึกสติให้รอบด้าน
น่าสนใจดีครับ การฝึกสติหรือการตระหนักรู้ภายในตัวเองเนี่ย มันน่าจะโยงไปถึงอีกประเด็นที่เห็นในข้อมูลเหมือนกันนะครับ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างลำไส้กับจิตใจหรือจิตวิญญาณ
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่อง gut brain axis หรือบางทีก็เรียกว่า วิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณเลยนะคะ
ครับครับ แนวคิดนี้เขามองว่าลำไส้เราเนี่ยเหมือนเป็นสมองที่สองเลยครับ เพราะมันผลิตสารสื่อประสาทสำคัญสำคัญได้เยอะมาก อย่างเซโรโทนินที่เป็นสารแห่งความสุข หรือโดปามีน โห ผลิตในลำไส้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เยอะด้วย แล้วมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่เราเรียกว่า gut feeling หรือสัญชาตญาณลางสังหรณ์อะไรพวกนั้นด้วยค่ะ ข้อมูลบางส่วนก็เลยเชื่อมโยงไปว่า สุขภาพของลำไส้ที่ดี อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกสงบ หรือสุขภาวะทางจิตวิญญาณได้เหมือนกัน เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆค่ะ ที่เชื่อมกายกับใจเข้าด้วยกัน
ครับ สรุปแล้วเนี่ยแนวคิดเรื่องจักระทั้ง 7 ก็เหมือนเป็นแผนที่หรือเป็นกรอบวิธีคิดอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เราสำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจ ศูนย์กลางพลังงานต่างๆ ที่เชื่อว่ามีในตัวเรานะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็เชื่อมโยงกับมิติต่างๆ ของชีวิตเรา ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างความมั่นคง ไปจนถึงอารมณ์ การสื่อสารแล้วก็เรื่องจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ โดยมีหัวใจสำคัญคือการสร้างสมดุลให้ทุกๆ ด้านมันทำงานสอดคล้องกันไป
ครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อาจจะฝากให้ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะคะว่า ถ้าเราลองหันมาใส่ใจกับความรู้สึกจากข้างในของเรามากขึ้น หรือลองปรับโฟกัสในแต่ละวันดูบ้าง ไม่จำเป็นต้องตามตารางวันเป๊ะๆก็ได้นะคะ แค่ลองสังเกตดูว่าวันนี้เรารู้สึกขาดอะไร หรือต้องการเติมเต็มด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ
การฝึกมองตัวเองแบบนี้ถึงแม้จะคิดว่าเป็นแค่การฝึกสติง่าย ๆ เนี่ย มันจะช่วยให้เรารู้สึกสมดุล หรือเข้าใจตัวเองมากขึ้นได้ไหม
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ ลองไปสำรวจกันดูนะคะ